สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ Downtown Sacramento นะครับ และที่เห็นข้างหลังผมก็คือตึกที่ผู้ว่ารัฐแคลิฟอร์เนียทำงานนะครับ และที่นี่ก็เคยเป็นที่ที่อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เคยทำงานนะครับ เพราะเคยเป็นผู้ว่ารัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ และวันนี้บรรยากาศดีมากๆครับ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ และตอนนี้ทางการก็เริ่มที่จะตกแต่งต้นคริสต์มาสนะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงที่ใบไม้ร่วง ก็ช่วงว่างๆผู้คนก็จะมาเดินเล่นรอบๆนะ และข้างหลังตึกเนี้จะมีสวนสาธารณะด้วยนะครับ และที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับ ผู้คนมาวิ่งรอบ บริเวณตึก แคปิตอลด้วยนะครับ ก็เป็นสถานที่ทำงานทางราชการ แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายด้วยนะครับ ในบริเวณนี้ ซึ่งทุกอย่างถูกจัดสรรได้ลงตัว แล้ววันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศได้จริงๆครับ บรรยากาศดีมากๆเลยวันนี้ เหมาะสำหรับการเดินเที่ยวสวนสาธารณะ เหมาะสำหรับการมาเดินถ่ายรูปนะครับ และช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงที่ใบไม้ร่วงนะครับ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสี เป็นช่วงที่น่าออกมาเดินสูดออกซิเจนให้เต็มปอดนะครับ ฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับ ขอให้มีความสุขในการท่องเที่ยว สวัสดีครับ